มาครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ยอดนักซิ่ง โดยวันนี้เราจะมาแข่งแต่งรถสุดเทพกัน มันก็ธรรมดานะครับผมนะในการที่เราจะเป็นยอดนักซิ่งเดียมันก็ต้องจูนรถแต่งรถเป็นนะครับเออโดยวันนี้พี่เพิ่มเนี่ยก็ได้ไปทำการซื้อรถมือสองมานะครับนั่นก็คือ Honda Civic สุดเท่นะครับผมนะพี่เพิ่มเชื่อว่ารถคันนี้ก็เป็นรถที่น้องๆชอบกันนะเออเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะแต่งให้มันแบบว่าหล่อๆเท่ๆไปเลยส่วนเสียอดัมเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะแข่งทำรถมอไซค์นะครับเอออดัมเนี่ยสงสัยจะชอบยกล้อนะโดยมอไซค์ที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นมอไซค์แว้นท่อดังท่อซิ่งนะครับเออทะเบียนไทยด้วยเชโดไอ้หนุ่มคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับช่วงนี้ลำดับต่อมาครับผมนะอันนั้นรถไอ้ช้างหรือว่าอะไรวะน่ะเหมือนน้องช้างเนี่ยจะเอาถังขยะมาทำไมไม่รู้ครับผมนะเฮ้ยมันบ้าหรือเปล่าวะพี่บอกให้แข่งกันแต่งรถแม่งเอาถังขยะมาทำไมพี่นี่ไม่รู้อะไรเลยแม่งว่ารถน้องช้างเนี่ยจะต้องเป็นรถที่วิเศษที่สุดแรงที่สุดแล้วก็เท่ที่สุดด้วยมันจะเท่ยังไงวะน้องช้างโอ้โหเอาถังขยะมาทำเป็นรถเนี่ยนะมันเป็นไปไม่ได้ผมก็ไม่อยากจะโม้นะครับพี่แต่เมื่อคืนผมฝันว่าผมเนี่ยทำรถออกมาจากขยะก็แบบว่าอาจจะเป็นรถเก็บขยะก็ได้พี่โอ้โหเบิร์ดคำซีว่าวครับผมนะแม่งเจ้าถังขยะมาทำรถนะครับเออพี่เบิ้มก็ต้องฝากให้น้องๆดีช่วยกันกดไลค์ให้ช้างหน่อยนะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าน้องช้างเนี่ยจะทำสำเร็จหรือเปล่า
Okay.
เรามาเริ่มแข่งกันแต่งรถกันเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้พี่เพิ่มก็จะ modify คันนี้เดียให้มันเป็น Civic สุดหล่อสุดเท่นะครับเออมาโอ้โหน้องๆดูอดัมตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ากำลังจะถอดโครงล้อออกนะครับแต่ส่วนน้องช้างเนี่ยเอ้ยมันเอาแล้วครับผมนะตอนนี้น้องช้างเริ่มทำการนำถังขยะนะครับมาต่อกันแล้วก็เออพยายามจะเคาะให้มันเออเข้าที่เหรอน้องๆว่ามันไหวไหมวะพี่เพิ่มมองว่าไอ้ช้างเนี่ยเล่นอะไรไร้สาระนะครับเออมาเรามาทำก่อนแต่งซีวิคคันนี้ดีกว่านะครับพี่เพิ่มอยากได้ซีวิคคันนี้เนี่ยเป็นประมาณสีแดงนะทุกคนนะพี่เพิ่มมองว่าสีแดงกับรถซีวิคเดี๋ยวมันเป็นของคู่กันนะครับเออจังวันนี้ก็มาผมเลือกสีกันเลยน้องเดี๋ยวเราจะมาแต่งไปพร้อมๆกันเลยขออนุญาตหารถสีแดงนี่ไงครับผมนะโอ้โหสีอย่างเจ็บเลยครับสีแดงเราลำดับถัดไปเราก็มาดูที่สปอยเลอร์หลังครับผมทุกคนนะพี่เพิ่มอยากจะใส่วิงหลังแบบว่าเท่ๆเลยนะเออนี่เดี๋ยวพี่จะใส่เป็นเออสปอยเลอร์อันแรกละกันนะครับดูว่ามันจะเข้ากับตัวรถมากกว่าต่อไปก็กันชนหน้าครับผมทุกคนนะกันชนหน้าก็อุ้ยแต่งออกมาแล้วดูดุเลยว่ะทุกคนมันดูเหมือนกับว่าครีบฉลามอะไรเงี้ยต่อไปโซนกระจกหลังนะครับพี่เพิ่มก็จะติดเป็นสีดำนะเชโด ตอนนี้ Honda Civic เราก็ดูดุขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับผม ที่สำคัญครับผมนะรถของยอดนักซิ่งเนี่ยท่อมันต้องลั่นต้องสวยนะครับเออตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นท่อคู่นะและเสียงนี่จะกันลมตดเดี๋ยวพี่ก็จะจัดเป็นท่อสามอันไปเลยครับผมนี่น้องๆดูโอ้โหเป็นท่อสามอันนะครับแต่ว่ายิงไฟออกมาได้แค่สองเอ้าหลอกลวงผู้บริโภคต่อไปก็เป็นกระจังหน้ารถครับผมทุกคนนะเรามาดูซิว่ามันมีอะไรให้แต่งบ้างครับผมเชโดอันแรกเป็นโลโก้ Honda สีแดงนะครับโอเคแสงไฟได้ด้วยเป็นไงโอ้โหพี่เพิ่มมองว่ามันต้องมันต้องโชว์โลโก้อะมันถึงจะเฟี้ยวนะครับ
Okay.
ต่อไปก็เป็นฝากระโปรงรถยนต์ครับผมเชโดดูโอ้โหฝากระโปรงเปลี่ยนเป็นคาร์บอนนะครับน้องๆว่าอันไหนมันสวยกว่ากันวะรู้สึกว่าแต่งเป็นคาร์บอนนี่จะดูซิ่งมากเลยครับอ่ะเดี๋ยวพี่เอาใจสายซิ่งก่อนละกันนะครับพี่เพิ่มมองว่าฝากระโปรงคาร์บอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฮอตฮิตนะในหมู่รถซิ่งกันโอเคลักษณะคร่าวๆภายนอกก็ประมาณนี้ครับผมนะสำหรับ Honda Civic ที่เพิ่มแต่งไว้ภายในก็จะประมาณนี้เลยครับผมทุกคนนะเป็น Honda Civic Type R นะครับก็จะบอกเลยว่าเบาะแดงทุกอย่างแดงหมดนะใครชอบสีแดงเนี่ยต้องถูกใจคันนี้แน่นอนไหนดูซิว่าพวกคุณเนี่ยแต่งรถกันไปถึงไหนละเออพี่เพิ่มแต่งรถก็ใช้เวลาประมาณสองนาทีก็เสร็จแล้วนะอืมก็คงมันเก่งอะจังวันนี้ก็ดูอดัมครับผมเจโดอดัมเราตอนนี้ดูเหมือนกับว่ากำลังโมที่เครื่องยนต์นะครับน้องๆดูรู้สึกว่ากำลังจะเปลี่ยนท่อนะแล้วมันเป็นอะไรวะเนี่ยน้องๆดูมันยกล้อทำอะครับโอ้โหกลัวไม่เท่หรือไงวะเรามาดูกันที่น้องช้างกันต่อครับผมทุกคนนะตอนนี้น้องช้างเนี่ยดูเหมือนกับว่ากำลังจะต่อถังขยะขึ้นไปข้างบนนะครับเฮ้ยมันเล่นอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าเราก็ต้องให้เวลาพวกนี้แต่งรถกันไปก่อนนะครับเออเดี๋ยวพี่จะลองไป test Honda Civic คันนี้หน่อยดิว่าเวลาใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันประมาณไหนครับผมนะโอเคไปพวกเราน้องโมโคไปด้วยเปล่าโอเคครับผมดีน้องโมโคเรามาแล้วนะครับไปพวกเราได้เวลาทำก่อนโอ้โหแต่ยอดนักซิ่งขับ Civic คันนี้แล้วมันดูหล่อดูเท่มากเลยเนาะเอาตรงพี่ว่า Honda Civic เนี่ยมันดีไซน์ออกมาได้สวยมากเลยนะครับนะในของจริงเนี่ยเราก็สามารถพบเห็นได้ตามท้องถนนอยู่ละรุ่นนี้ตัวตึงนักแข่งซุปเปอร์คาร์ไปแล้วจ้าอุ้ยน้องๆได้ยินเสียงโบป่ะครับเสียงเทอร์โบลูกเบลเลอร์เลยนะโอ้โหแต่ speed นี่มันสู้พวกแลมโบไม่ได้เนาะเอาเอ้ยแม่ <laughs> เอ้ยพี่เพิ่มว่าพี่เพิ่มต้องไปจูนช่วงล่างใหม่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะแข็งจัดเลยครับนะน้องๆดูดิพี่เพิ่มพยายามเลี้ยวนะครับแต่มันดูเลี้ยวไม่ค่อยไปเลยอะอ๋อก็ธรรมดาครับนะมือใหม่หัดจูนนะผมมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างมาเรามาทดสอบความเร็วสูงสุดของ Civic คันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะเออน้องๆก็สังเกตดูที่มุมขวาบนนะครับเดี๋ยวเพิ่มจะตั้งใจเหยียบแป๊บไปดูทรงพี่ว่าถึงสองร้อยว่าเก่งนะ <laughs> ถึงสองร้อยก็แบบว่าโคตรจะเทพแล้วนะครับ จังวันนี้ไปแล้วจ้า ร้อยห้าสิบครับผม โอ้โหพี่ว่าอาจจะต้องถึงมือช่างซุยจูนะเนี่ย รู้สึกว่าช่างเพิ่มนี่จูนไม่แรงเลยครับ ไปครับผมร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โหได้แค่ร้อยแปดหรือไงวะ บุ้ยร้อยเก้าครับผมร้อยเก้า สองร้อยมาเพื่อนสวยนั่นแหละเออ สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่า โอ้ก็ถือว่าแรงกันแหละนะ ในชีวิตจริงเนี่ยวิ่งร้อยหกร้อยเจ็ดก็แรงนะครับ โดยรวมน้องๆว่า Civic คันนี้ผ่านหรือเปล่าครับผมนะถ้าน้องคิดว่าผ่านเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับ ต่อไปเราจะไปปั้นรถอะไรก็แนะนำพี่ได้นะเออ อาจจะเป็นแบบซุปปงซุปป้าอะไรอย่างงี้เปล่า ไปครับผม ติดไนตรัสความเร็วสูงสุดโอ้โหเวลาติดไนตรัสแล้วเลี้ยวไม่ได้เลยครับ อือ โอ้โหนี่ไงไรน้อง เสียงถอนเทอร์โบอะไรก็มาเต็มแน่นอนนะครับเออพี่เพิ่มเนี่ยลง mod เทอร์โบนะครับมันก็เลยจะเสียงมันจะดุอ่ะเออ แล้วก็พวกเสียงท่อแตกเนี่ยก็เป็นการลง mod เหมือนกันนะครับโอเค เดี๋ยวว่าลำดับถัดไปเนี่ยเรากลับไปที่อู่กันดีกว่านะครับพี่เพิ่มคิดว่าไอ้ช้างกับดำเนี่ยน่าจะแต่งรถกันเสร็จละ ไป let's go จังวันนี้ก็กลับมาละอู่ยอดนักซิ่งนะครับโอเคไหนดูซิว่า โอ้ อะไรวะน้า ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมนะฝีมือของไอ้สองคนนี้เออระดับวินาศสันตโล เริ่มจากมอไซค์อดัมครับผมทุกคนนะน้องดูเฮ้ยนี่มันมอไซค์หรือว่าเศษเหล็กวะเนี่ยอดัมเองแต่งรถอะไรของเองเนี่ยเหมือนมันหยิบชิ้นส่วนมาประกอบใส่กันมั่วเลยครับโอ้โหน้องๆดูน้องๆว่าอดัมมาแต่งรถเป็นหรือเปล่าครับผมอ๋อ ไหนขอลองขับดิมันขับได้หรือเปล่าผมนะจากวันนี้ <laughs> รถอะไรก็ไม่รู้ว่าผมน้องๆดูแม่งมียางอยู่ข้างบนนะครับ และคือล้อด้านล่างมันไม่มีครับผมนะโอเคขออนุญาตทำการเฮ้ยลองเบิ้ลครับผม ดูทรงน่าจะขับได้นะครับเนี่ยไหนลองให้ตบหนึ่งเอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย น้องๆดูครับผมเวลาพี่ขับไปแล้วเนี่ยมันเหมือนมีเศษอะไรแบบว่าปลิวตามพี่เลยดูดิ <laughs> รถดาวกระจายเว้ยดูจังวะนี่ไปแล้วโอ้โหเดจาบู ไปแล้วครับผม โอ้โหอาจจะเป็นแบบว่าระบบทำความเย็นนะครับขับไปแล้วไม่ร้อนอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยไอใบตรงเนี้ยตีไข่แตกไปแล้วนะ มันทำได้ยังไงวันนี้รถอะไรของเองไอ้ดำหูดู <laughs> รถหรือเฮลิคอปเตอร์วะเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไปแล้วครับผมหลบไปไหนน้องรอบพี่จัดด้วยดิ โอ้โหดูดิทุกคน เป็นไปได้ เอาง่ายๆนะพี่ว่าไอยอดนักซิ่งทั้งสามคนเนี่ยมันยังจูนรถกันไม่เป็นนะครับเออพี่เพิ่มก็จูนไม่เก่งนะครับแต่ว่าพอมาเจออดัมเนี่ยพี่ดูเป็นคนจูนรถเก่งขึ้นมาทันทีเลยนะแม่งรถอย่างนี้ใครเอาไปขับกันวะเนี่ยโอเคครับผมนะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูน้องช้างดีกว่าว่ามันจะพีแค่ไหนอดัมนี่ต้องบอกเลยว่าสุดจะพีนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูน้องช้างดีกว่านะประดิษฐ์รถจากขยะอย่างนั้นเหรอน้องๆดู เออ อันนี้รถเหรอวะ สวัสดีครับท่านผู้ชมสิ่งที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี่ก็คือรถน้องช้างไทยประดิษฐ์และน้องช้างก็จะตั้งชื่อมันว่ารถเก็บขยะ วี หนึ่ง ว้ายไอ้ช้างมันทำได้จริงๆครับผมทุกคนนะมันสามารถประดิษฐ์รถขึ้นมาจากเศษขยะเฮ้ยน้องๆดูรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันจะไปเอาเอ่อคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับเอามาทำเป็นเครื่องยนต์เฮ้ยและส่วนถังขยะที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยเชโด น้องๆดูโอ้โหมันจุดไฟเข้าไปด้วยครับผม ไอ้นี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะครับเออในบรรดาสามคนนี้เนี่ยพี่เพิ่มว่าพี่ต้องให้น้องๆตัดสินละว่าใครตึงสุดนะแต่จังวันนี้ก็ขออนุญาตลองขึ้นไปดูรถน้องช้างนี่มันขับยังไงวะทุกคนนะดูทรงตรงกลางเนี่ยจะเป็นที่นั่งนะครับโอเคขึ้นไปเลยโอ้โหขึ้นได้ด้วยครับผม มาเรามาลองทำการ burn เครื่องครับผมเฮ้ยมีเสียงนะมีเสียงนะ รถอะไรก็ไม่รู้ครับผมนะมีเสียงนะครับโอเคขออนุญาตลองออกตัวเฮ้ยไปแล้วครับผมเฮ้ยลอยได้จริงๆทุกคน มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยช้างมันทำได้ไงวะโอ้โห น้องช้างเราเนี่ยเหมือนจะมี skill ประดิษฐ์รถระดับอัจฉริยะเลยนะครับ จังวันนี้ขอลองหน่อยดิว่ามันแรงไหม เชโด ความเร็วนี่ต้องบอกเลยว่าอย่างสุดนะครับ โอ้โหมันใช้พลังงานอะไรวะทุกคนนะ รถที่ทำจากขยะนะครับวิ่งเร็วกว่ารถที่พี่ทำอีกนะเอาตรงลักษณะมันก็เหมือนมอไซค์เลยนะครับนะแต่จังวันนี้ก็ไปครับผมบิดสุดบิดสุด โอ้โหยังกับแฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้น้องเอ้ยหลีกไป <laughs> เอ้ยแม่งเอ้ยดูดิโอ้โหความเร็วนี่โคตรแรงอะครับเฮ้ยเดี๋ยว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 ขอลองยกล้อดิยกล้อได้ไหมครับผมนะ ดูทรงน่าจะยกไม่ได้นะ แต่คือมันก็แรงอะครับไอ้น้องไปแล้วจู โอ้โหพี่เพิ่มไม่อยากนึกถึง speed สูงสุดเลยนะครับ คือความเร็วเนี่ยพี่ว่ามันเทียบกับพวกแลมบงแลมโบได้เลยนะ เผลอๆเร็วกว่าครับน้องๆ ไปครับผม จังวันนี้เหินขึ้นเขาไอ้นี่เป็นไงวะ อ่ะเฮ้ยแม่งเอ้ยไส้เกือบแตกเออ เฮ้ยพี่เพิ่มทำรถขยะไอ้ช้างพังหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหน้องๆดูชนทีขยะกระจายเลยครับปะโถเอ้ย น้องๆอย่าไปบอกไอ้ช้างนะว่าพี่ทำชนมาไปครับผมหลักๆความเฟี้ยวของมันเนี่ยก็คือท่อข้างหลังมันมีไฟไว้ทุกคนนะ พี่เพิ่มก็ไม่รู้นะครับว่าน้องช้างเนี่ยมันผลิตยังไงนะ โอ้โหดูดิ ความเร็วนี่เอาไปแข่งนี่คือแบบว่ากินนิ่มอะ ความเร็วระดับกระสวยอวกาศไอ้น้องไปแล้วจ้า มาเรามา test speed สูงสุดกันหน่อยดีกว่าครับผมนะว่ารถคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้พี่เพิ่มก็ปิดรถในเมืองไปละจางวันนี้ก็หัวเลยครับผมอู้ดูดิ สังเกตดูที่เลขบริเวณขวามือครับผมนะวิ่งไปที่สี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> แม่งเร็วกว่าบุกติกันเนี่ย ไปแล้วครับผมห้าร้อยครับผมนะ พระเจ้าไอ้ช้างไอ้เกินไป โอ้โห รถในความฝันน้องช้างนะครับแต่คือผลลัพธ์ออกมาเนี่ยเกินคาดจริงๆครับผม พี่เพิ่มนี่อยากจะมอบถ้วยรางวัลให้มันเลยนะ ไปแล้วจ้า ความเร็วก็ น่าจะได้ที่ประมาณ ห้าร้อยกิโลเมตรนะทุกคนนะนี่เป็นไง ห้าร้อยยี่สิบครับผม โอ้โหน่าจะตันน่าจะตันแถวๆเนี้ยนะ อูแต่คือแบบโคตรแรงอ่ะ น้องๆว่าสามคันนี้เนี่ยน้องๆจะให้ใครเป็นผู้ชนะครับผมนะ พี่เพิ่มคิดว่าน่าจะเป็นคันขยะคันนี้นะคือแบบมันเหนือความคาดหมายมากทุกคนนะ พี่เพิ่มไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้นะครับไปแล้วจ้า และเสียงแม่งอย่างกับแบบว่ายานเอเลี่ยนอะน้องๆฟังเสียงดูนะครับ โอ้โหเป็นไง รถนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีล้อครับผม สุดยอด แต่ขาดอย่างเดียวครับผมนะถ้ารถคันนี้บินได้เนี่ยพี่เพิ่มจะขอซื้อไอ้ช้างเลยนะครับเออถ้าเป็นน้องๆเนี่ยจะซื้อในราคาเท่าไหร่ครับผมนะพี่เพิ่มคิดว่าสภาพนี้ก็น่าจะซื้อประมาณยี่สิบบาทอะเออประหยัดดีนะครับรถทำจากขยะ จังวันนี้มาผมนะลองหมอบหมอบในอุโมงค์นะครับมีไนตัสด้วย คือแบบว่ารถเองเนี่ยไม่ต้องติดไนตัสก็ได้นะ มันแรงอยู่แล้วนะครับโอเค เข้าไปเลยพวกยาฮู feel แม่งเหมือนหนังอวกาศอะทุกคนนะเชโด เข้าอุโมงค์มาแล้วไฟลากเลยครับสวยงามจัด อ่ะเอาเป็นว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับรถขยะไอ้ช้างนะ <laughs> คือต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับผมนะพี่เบิร์ก็ต้องตบมือให้น้องช้างนะทุกคนคือมันแบบประดิษฐ์รถได้สุดยอดจริงๆโอเคครับผมนะพี่เพิ่มก็ต้องฝากน้องเนี่ยช่วยกันเป็นคนตัดสินนะครับว่าจะให้ใครเป็นผู้ชนะนะ ระหว่างคันแรกนะครับก็คือเป็นรถที่เพิ่มจูนเองนะครับเป็น Honda Civic นะ ส่วนคันที่สองเนี่ยก็คือมอไซค์เศษเหล็กพี่อดำนะครับเออเอาตรงขับเดิมๆดีกว่านะถ้าเองแต่งแล้วมันจะออกมาเป็นสภาพเนี่ยเองจะแต่งเลย แล้วก็คันที่สามครับผมหน้าพี่เพิ่มเนี่ยเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับสำหรับรถขยะไอช้างนะถ้าน้องชอบคันไหนมากที่สุดเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย และพี่เพิ่มเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับขอบคุณมากนะที่สมัครกันเข้ามานะครับขอบคุณจริงๆครับผม
Okay.
ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ